วันที่ไอชาเรียนไอชาไม่มีตังค์นะไอชาไปกู้เงินมาเรียนค่ะโค้ชใหม่ และทุกคนเชื่อเป็นกันไหมที่เรียนมาเยอะ มีความรู้เยอะมากเลยแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง ทำไม่ถูกไปต่อไม่ได้ ไอชาเป็นคนหนึ่งที่เรียนมาเยอะมากค่ะทุกคนเสียค่าเรียนมาเป็นหลักล้านเรียนทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเป็นคนที่ชอบเรียนจริงๆนะคือชอบพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลย แล้วคราวนี้ เพิ่งจะมาเริ่มทำออนไลน์ค่ะทุกคนไอชาทำมา ประมาณ วันที่30 เมษาคือตีไปวันที่1 พฤษภาปีนี้เลย2020แล้วก็เริ่มเปิดเพจช่วงแรกนะคะไอชาก็เริ่มมีรายได้เลยนะ แล้วก็คราวนี้ มีคนมาติดต่อหลังไมค์ด้วยให้ไปสอนนะคะที่มหาลัยด้วยและที่สำคัญคือทุกคน วันที่ไอชาเริ่มเนี่ยไอชารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี mentor ไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยมันไปได้ยากเพราะฉะนั้นไอชาดูคลิปของโค้ชใหม่ค่ะ ไม่ใช่คลิปไลฟ์ของโค้ชใหม่ไลฟ์หนึ่งดูประมาณตีหนึ่งแล้วก็กดสมัครตีสองเลยทักไปที่แอดมินว่าขอลงเรียน Super VIP ไปเพราะอยากเจอตัว สิ่งหนึ่งที่ชอบโค้ชใหม่คือเห็นว่าโค้ชใหม่เนี่ยติดลบ มาก่อน และเขาสามารถฟื้นตัวได้จากการที่ทำออนไลน์เป็นครูเป็นโค้ชและไอชาก็มองว่าไอชาก็เป็นคนหนึ่งที่ติดลบเหมือนกันค่ะ วันที่ไอชาเรียนไอชาไม่มีตังค์นะไอชาไปกู้เงินมาเรียนค่ะโค้ชใหม่ และทุกคนเชื่อไหมการที่วันนี้ค่ะไอชาได้ลงเรียน Super VIP ไปสิ่งที่ไอชาได้นะไอชาได้เจอตัวโค้ชใหม่ และที่สำคัญ ได้อะไรโค้ชใหม่อ่ะดูแลดีมากนะคะแล้วก็มาช่วยตอบคำถามในสิ่งที่เราสงสัย แล้วก่อนที่จะไปเจอ Super VIP เนี่ยคุณจะได้อะไรคุณจะได้สูตรลับ13วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ คอร์สนี้นะ คือมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะตั้งแต่แบบเปิดเพจไม่เป็นเลยอะแล้วคุณก็จะได้เทคนิคเคล็ดลับแบบ ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงสามารถเปิดเพจได้ ได้เทคนิคที่สอนอย่างละเอียดมากๆแล้วก็มีโบนัสหลายอย่างเพราะฉะนั้นนะใครที่ยังแบบงึมๆงำๆแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงไอชาแนะนำนะคะไปโรงเรียนกับโค้ชใหม่ได้เลยนะใน13วิชานี้นะคะชื่อว่าสูตรลับ13วิชาเอาชนะโลกออนไลน์หรือว่าเป็นไปได้ก็ลงแบบเจอตัว Super VIP ไปเลยคุณก็จะได้ทิศทางและก็แนวทางเพราะว่า ไอชาจิตตกบอกตรงเพราะว่ามันติดลบไงมันพยายามทำมาเยอะมากแล้วมันไม่มีผลลัพธ์แล้วคราวเนี้ยวันที่ไปเจอตัวค่ะสิ่งที่ได้คือได้จิตวิญญาณคืนมา มันได้เห็นตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันก็สามารถเหมือนกันแล้วมันก็ปล่อยวางในสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่ต่างๆมันเกิดขึ้นพลังของไอชามันกลับคืนมาทุกคนนี่คือเคล็ดลับของการที่คนนะคะจะสำเร็จเร็วคือคุณเนี่ยไปอยู่กับคนที่สำเร็จแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยย่นระยะเวลาในการที่คุณสำเร็จขึ้น แล้วต่อมาไอชาก็ลงเรียน audio book กับโค้ชใหม่ด้วยเนาะเพราะว่ารู้เลยว่าเฮ้ย audio book เนี่ยจะทำให้ เป็นสินค้าเปิดใจ เป็นสิ่งที่เป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัว เป็นสินทรัพย์ทางปัญญาของเรา ที่จะสามารถต่อยอดได้อีกเยอะเลย แล้วโค้ชใหม่เนี่ยก็ใกล้ชิดกับอาจารย์บัณฑิตถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์บัณฑิตมี100 ล้านแรกจากการที่ทำ audio book เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไอชาก็มี audio book ส่วนตัวของตัวเองแล้วนะ ชื่อว่า Untold Secret Selling เดชคัมภีร์ลับนักขายที่โรงเรียนไม่สอนรวบรวมนะคะ เป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่ไอชาทำมา คือไอชาเคยปิดการขายหลัก10ล้านมาก่อน หรือว่าทำกำไรหลักแสนโดยที่ไม่ได้ลงทุน ตั้งแต่ก่อนที่ทำเพจแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอชาให้เทคนิคและประสบการณ์รวบรวมอยู่ใน audio book นี้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้ไอชาเปิดคอร์สสอนทำ audio book ด้วย แน่นอนค่ะ คอร์สนี้นะไอชาตั้งใจให้คุณ โดยที่คุณที่มาเรียนค่ะไอชาจะสอนให้คุณเนี่ยสามารถขายได้ จะบอกช่องทางว่าคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้ยังไงได้บ้าง และ สอนคุณให้คุณนะคะทำภาพโปสเตอร์สวยๆ แบบพรีเมียม และทำให้ขายดี เพราะไอชาจะมีความรู้ในเรื่องของ Neuro Marketing คือการตลาดแบบล้างสมอง ที่จะทำให้คุณโพสต์ไปแล้วเนี่ยมีคนขอซื้อคุณเลย เพราะวันที่ไอชาเริ่มต้นค่ะ ไอชาไม่ได้มีตังค์นะ ไอชาใช้หลักการนี้หลักการตลาดค่ะ เอาไป แน่นอนค่ะ มีคนทักมาแล้วก็จ่ายตังค์ทั้งๆที่ยังไม่ได้ยิง ad เลย ถ้าคุณอยากจะได้เคล็ดลับนี้นะ มาเจอกันค่ะ ในคอร์สสอนทำ audio book ด้วยมือถือผ่าน audio book CF มาได้ค่ะ 888 จากราคาเต็ม 2,990 บาท และ 15 คนแรกนะ ที่ทักมาไอชาให้โบนัสคุณฟรีค่ะ ให้โบนัสไปเลยนะ คือ สอนปั้นนักปิดการขายตัวท็อป เพิ่มยอด 10 เท่าใน 3 วัน คอร์สนี้มูลค่า 5,900 บาท ไอชาตั้งใจให้คนที่ inbox มา 15 คนแรกค่ะ แน่นอนถ้าเพจคุณหน้าบ้านคุณเจ๋งคุณดีปุ๊บหลังบ้านคือการปิดการขาย คุณจะต้องได้สิ่งนี้ เพราะว่าถ้าคุณยิง ad ไปแล้ว แต่คุณปิดการขายไม่ได้ พังแน่นอนค่ะ ไอชาตั้งใจนะ ที่อยากจะช่วยคุณจริง ๆ และ inbox มาได้ค่ะ กด CF 888 มาที่ Line แอดโค้ดไอชามี at ข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ ด้วยรักและอยากให้ทุกคนเปล่งประกาย ไอชาพาปั้น Personal Brand ออนไลน์